ค่ะสำหรับแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการหลักพระพุทธศาสนานั้นนะคะก็จะมีคำถามของผู้เริ่มต้นว่าจะทำยังไงดีนะคะพอจะมีตัวอย่างให้ดูไหมหรือว่าใครที่รู้ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าจะต้องทำยังไงนะคะเรามาดูขั้นตอนนะคะของการเขียนแผนบูรณาการวิถีพุทธนะคะว่าต้องเริ่มต้นทำยังไงกันก่อนนะคะคำถามที่1ขั้นตอนของการเขียนแผนนะคะ เริ่มต้นจากเลือกวิชาที่คุณครูถนัดก่อนนะคะว่าจะเขียนแผนบูรณาการวิถีพุทธในวิชาหรือกลุ่มสาระอะไรนะคะจากนั้นก็ศึกษาหลักธรรมนะคะแล้วก็เลือกหลักธรรมที่ จะนำมาใช้ในการ บูรณาการลงสู่แผนวิชานั้นๆนะคะและประเด็นที่3นะคะในการส่ง แผนนวัตกรรมที่จะประเมินเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 11 นะคะต้องเป็นแผนที่เป็น Active Learning นะคะแล้วก็ มี OLE หรือเป้าหมายการจัดการเรียนรู้การวัดผลที่สอดคล้องชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแผนของตัวดิฉันเองนะคะเริ่มต้นจากการเลือก นะคะวิชาที่ตัวเองถนัดก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะและเลือกหลักธรรมที่จะนำมาใช้นะคะก็คือหลักไตรสิกขาซึ่งมีอยู่3ประการด้วยกันคือศีลสิกขาสมาธิสิกขาและปัญญาสิกขานะคะหรือเรียกสั้นๆว่าศีลสมาธิและปัญญานะคะจากนั้นก็มาศึกษาทำความเข้าใจว่าศีลคืออะไรสมาธิคืออะไรปัญญาคืออะไรในทางปฏิบัตินะคะ เราจะ อธิบายสิ่งนั้น ด้วยพฤติกรรมใดของนักเรียนได้บ้างนะคะและชิ้นงานหรือหลักฐานที่เราจะเก็บ คืออะไรเพื่อที่จะ ประเมินให้ เห็นภาพว่าที่เราจัดการเรียนรู้นั้นเกิดศีลเกิดสมาธิและเกิดปัญญานะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ ท่านพระอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็น พระวิทยากรที่โรงเรียนและได้เติมเต็มในส่วนของความรู้ทางหลักธรรมนะคะทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วศีล นะคะ ก็คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหลักสูตรที่จะทำให้คนเป็นคนดี และอยู่ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ก็คือ ตัวกระบวนการตัว P หรือ ในเชิงของพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะก็จะอยู่ในทักษะพิสัยนะคะ Psychomotor แล้วก็จะดูพฤติกรรมนักเรียนที่เกิดขึ้นได้จาก นะคะการดู ตามหลักภาวนา4ก็คือกายและศีลค่ะ ประเด็นที่2นะคะสมาธิ นะคะก็คือตัวที่ซ่อนอยู่ในหลักสูตร ที่ต้องการให้นักเรียนนั้นมีความสุข นะคะซึ่งเป็นฝั่งของ A หรือ attitude จิตพิสัยนั่นเองนะคะที่ทำให้ผู้เรียนนั้นเห็นคุณค่าตระหนัก หรือตั้งมั่นตั้งใจที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะปัญญา ก็คือตัวที่ซ่อนอยู่ในเป้าหมายของหลักสูตรก็คือต้องการให้เด็กนั้นเก่งหรือมีความรู้นะคะซึ่งคือตัว K ที่อยู่ในแผนการจัดการเรียนรู้ของเรานะคะซึ่งเป็นฝั่งพุทธิพิสัยหรือ cognitive นะคะก็แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในด้านปัญญาของผู้เรียนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ในโรงเรียนของเรานะคะ ได้นำมา บูรณาการนะคะเอาหลักไตรสิกขามาบูรณาการเพิ่มเติมกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจ พอเพียงนะคะของ พ่อหลวงรัชกาลที่9นะคะค่ะสำหรับ การศึกษาหลักธรรมแล้วก็หลักวิชาการนะคะ ที่ได้เลือกเมื่อสักครู่นะคะจากการเชื่อมโยงศีลสมาธิปัญญาไปสู่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในหลักสูตรและการที่จะโยงลงสู่แผนแล้วนะคะเราก็มา พยายามที่จะสร้างกรอบ เพื่อจะอธิบายพฤติกรรมที่จะแสดงออกถึงศีลสมาธิและปัญญานะคะโดยบูรณาการกับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ค่ะ ศีลนะคะ ก็คือความพอประมาณนะคะคืออะไรบ้างพฤติกรรมที่จะแสดงออกนะคะศีลก็คือความประพฤติหรือพฤติกรรมที่แสดงออกทางกายวาจานะคะที่แสดงออกถึงความรู้จักพอรับผิดชอบการประหยัดการปฏิบัติตามระเบียบวินัยกฎกติกามารยาททางสังคมนะคะนี่ก็จะเป็นพฤติกรรมที่เราจะ พิจารณาว่านักเรียน ได้แสดงออกถึงศีลหรือไม่นะคะ ประเด็นที่2นะคะก็คือสมาธินะคะหรือ ตรงกับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะก็คือพฤติกรรมทางด้านจิตใจนะคะที่แสดงถึงความมีสติตั้งใจใฝ่เรียนรู้ในขณะที่เรียนนะคะแล้วก็มีความสุขในขณะที่ทำนะคะ และ หลักธรรมตัวที่3ก็คือปัญญานะคะซึ่งตรงกับความมีเหตุผลนะคะก็คือผลการเรียนรู้ของนักเรียนชิ้นงาน สรุปความรู้ที่แสดงถึงการสร้างความรู้การเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ซึ่งทั้ง3อย่างนี้ก็ต้องอาศัยเงื่อนไขด้านความรู้หรือหลักวิชานะคะ เงื่อนไขทางคุณธรรมหรือหลักจรณะนะคะเพื่อจะนำไปสู่สมดุล4มิติค่ะ จากนั้นเราก็มาออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะซึ่ง ได้แบ่งขั้นตอนของการสอนออกเป็น3ขั้นตอน นะคะโดยเปลี่ยนขั้นที่1ที่เราเคยเป็นขั้นนำนะคะมาเป็นขั้นศีลสิกขานะคะโดยในขั้นแรกนี้จะเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะจุดประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ในชั่วโมงนั้นๆนะคะตลอดถึงกฎกติกามารยาทนะคะในการร่วมเรียนรู้ในชั้นเรียนนะคะก็จะเป็นขั้นที่1ต่อไปขั้นที่2นะคะเป็นขั้นสมาธิสิกขานะคะในขั้นนี้ก็จะเน้นให้นักเรียนได้ตั้งใจเรียนรู้จากสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะโดยมีครูคอยเป็นผู้กระตุ้นดูแล ให้คำแนะนำส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้ค่ะ และขั้นสุดท้ายก็คือขั้นปัญญาสิกขานะคะโดยในขั้นนี้เน้นให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ในชั้นเรียนโดยการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซักถาม และให้ข้อเสนอแนะเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ร่วมกันในชั้นเรียนนั้นนะคะให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ค่ะ ค่ะต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักพระพุทธศาสนาลงไปในแผนนะคะโดยในตัวอย่างวันนี้เป็นตัวอย่างการบูรณาการลงไปในแผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ เริ่มต้นนะคะ มีตรงไหนบ้างที่บูรณาการเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อแผนเลยค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้วิถีพุทธเป็นฐานโดยเน้นกระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ นอกจากใช้วิถีพุทธแล้วนะคะ ในแผนนี้จะเน้นกระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ซึ่งแสดงถึงการเป็น active learning ของผู้เรียนนะคะ โดยผ่านกระบวนการแก้ปัญหาค่ะ โดยในแผนนี้เป็นแผนการเรียนรู้ในระดับมัธยมศึกษานะคะ ปีที่ 3 เป็นเรื่องเรขาคณิต 3 มิตินะคะ สอนเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2561 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผนของหลักสูตรที่ก่อนปรับปรุงนะคะ จึงมีมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะ ที่ค่อนข้างจะละเอียดนะคะ สำหรับรูปแบบของแผนนะคะ คุณครูก็สามารถจัดทำตามรูปแบบที่คุณครูได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็จัดทำได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบที่แต่ละคนแต่ละวิชาก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ เริ่มจากมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะ แล้วมาเริ่ม ที่ 3 ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ นะคะ ก็คือตัว O นะคะ ของการจัดการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ในจุดประสงค์การเรียนรู้นี้นะคะ มุ่งให้ความรู้นักเรียนครบทั้ง 3 ด้านนะคะ ก็คือด้านความรู้หรือตัว K ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ใช้ก็คือหลักธรรมที่ส่งไปถึงเรื่องปัญญานะคะ ด้านที่ 2 ก็คือทักษะกระบวนการนะคะ ตัว P ในหลักสูตร ซึ่งก็คือศิลป์นะคะ ตามหลักธรรม และด้านสุดท้ายก็คือคุณลักษณะ นะคะ ด้าน A คือสมาธินะคะ โดยในเรื่องนี้นะคะ ต้องการที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะและสมบัติของ รูปเรขาคณิต 3 มิตินะคะ ตัวนี้ก็คือตัว O ที่เราแสดงในแผนของเรานะคะ ซึ่งจะต้องไปสอดคล้องกับ L ก็คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ E คือกระบวนการวัดและประเมินผลนะคะ ต่อมาก็จะมีสมรรถนะของผู้เรียนนะคะ คุณลักษณะซึ่งจะโยงไปถึง ตัวชี้วัดที่ต้องการจะส่งไปในโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ สาระสำคัญ ของ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือรูปเรขาคณิต3มิติทั้ง5แบบนะคะ ต่อไปขั้นที่2นะคะ ตัวขั้นที่7นี้จะแสดงตัวที่2ก็คือตัว L นะคะ Learning กระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะ ว่ามี Active Learning หรือเปล่านะคะ ตัวนี้อย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากขั้นแรกคือขั้นศีลสิกขานะคะ ตรงไหนคือศีลสิกขานะคะ หลังจากที่เราเขียนแล้วเริ่มต้นจากการเริ่มเล่นเกมนะคะ แล้วก็ครูแจ้งจุดประสงค์การจัดการเรียนรู้ นะคะ สิ่งที่แสดงถึงความเป็นศีลสิกขาก็คือ ครูได้ พูดคุยนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจถึงวิธีการปฏิบัติตน เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะคะ ก็คือพฤติกรรมที่นักเรียนควรจะแสดงมารยาทที่ควรจะมีในการจัดการเรียนรู้นะคะ แสดงถึงศีล นะคะ หลักธรรมตัวแรกที่ลงมาในขั้นศีลสิกขา 7.2 เป็นขั้นที่2ของการสอนนะคะ ก็คือขั้นสมาธิสิกขานะคะ ในขั้นนี้เนื่องจากเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ใช้กระบวนการแก้ปัญหามาด้วยนะคะ ขั้นสมาธิสิกขาจึงซ่อนทั้ง หลักธรรมสมาธิ ในไตรสิกขา และกระบวนการแก้ปัญหาที่แสดงความเป็น active learning นะคะ อยู่ในนี้ด้วยนะคะ ขั้นสมาธิสิกขามีตรงไหนเป็นสมาธิสิกขาบ้างนะคะ ก็คือตัวแดงๆที่คุณครูได้ ทำสีแดงไว้แล้วนะคะ แสดงถึงสมาธิได้จากอะไร ได้จากนะคะ นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่คุณครูกำหนดให้วาดภาพแสดงออกมาร่วมกันวิเคราะห์นะคะ ว่า โจทย์ปัญหาต้องการที่จะรู้ อะไรกำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ แล้วก็เขียนบันทึกลงไปในขั้นที่1นะคะ ด้วยความตั้งใจนะคะ ตั้งใจก็เห็นเขาตั้งใจอ่านตั้งใจทำเราก็สามารถประเมินได้ว่านักเรียนมีสมาธิในการ เรียนรู้นะคะ ซึ่งเป็นขั้นทำความเข้าใจปัญหาในขั้นของกระบวนการแก้ปัญหาขั้นที่แรกของโพย่านะคะ ขั้นวางแผนการแก้ปัญหาเป็นขั้นที่2ของกระบวนการแก้ปัญหานะคะ นักเรียนก็ แต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนนะคะ แล้วก็เขียน ขั้นตอนลงในใบกิจกรรมนะคะด้วยความตั้งใจก็จะเป็นสมาธิสิกขาที่ซ่อนอยู่ นะคะ แล้วก็ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมกัน อภิปรายในกลุ่มนะคะ เขียนปัญหาย่อยๆนะคะ วางแผนการแก้ปัญหา ครูใช้คำถามเพื่อให้นักเรียนสำรวจกระบวนการแก้ปัญหาของตนเองนะคะ เพื่อให้ครูสามารถที่จะตรวจสอบ การวางแผนการแก้ปัญหาของนักเรียนนะคะแล้วก็นักเรียนก็ได้ ร่วมกันคิดร่วมกันทำนะคะ ตัวนี้ก็แสดงถึงสมาธิสิกขาและแสดงถึงความเป็น active learning ของตัวผู้เรียนที่เขาได้มีการพูดคุยอภิปรายกันแล้วก็ร่วมกันคิด แก้ปัญหานะคะ และขั้นที่3ก็คือขั้น ดำเนินการตามแผนนะคะเป็นการแก้ปัญหาขั้นที่3ตัวนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงสมาธิของนักเรียนนะคะ และขั้นสุดท้ายของกระบวนการแก้ปัญหาก็คือตรวจสอบผลการแก้ปัญหานั้นว่ามีความถูกต้องสมบูรณ์หรือว่าควรจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเพื่อให้การแก้ปัญหา ถูกต้อง นะคะตรงตามเงื่อนไขมากที่สุดนะคะ แล้วก็สีแดงก็จะ เป็นตัวที่เราจะระบุว่านี่คือ พฤติกรรมที่แสดงถึงสมาธินะคะของหลักไตรสิกขาที่บูรณาการ สุดท้ายขั้นการสอนขั้นที่3ก็คือปัญญาสิกขาจะเป็นขั้นที่ มุ่ง จะนำพาผู้เรียนไปสู่การสร้างองค์ความรู้นะคะ โดยให้นักเรียนสรุปผลการแก้ปัญหานะคะลงไปในขั้น ที่5ของตัวชุดกิจกรรมที่ครูได้แจกให้นะคะแล้วก็ครูสุ่มตัวแทนมานำเสนอ ร่วมกันแสดงความคิดเพิ่มเติมในประเด็นที่กลุ่มตัวแทนนั้นยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ซักถามพูดคุยเพิ่มเติมนะคะตัวนี้ก็เป็นการระดมพลังสมองเพื่อสร้างองค์ความรู้นะคะก็แสดงถึงปัญญาสิกขานะคะทางด้านพฤติกรรมแล้วก็ เห็น ชิ้นงานของนักเรียนที่แสดงถึงปัญญาของนักเรียนเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะเป็น3ขั้นของไตรสิกขาบวกกับ4ขั้นของกระบวนการแก้ปัญหาของโพย่านะคะก็เป็นการจัดการเรียนรู้หรือ L ในหลักสูตรนั่นเองนะคะ O L มาแล้วต่อไป E นะคะตั้ง O ไว้ยังไง นะคะเราก็มา เขียน E หรือวิธีการวัดประเมินผลให้ตรง กับ O หรือเป้าหมายที่วางไว้นะคะอย่างเช่น เป้าหมายแรก คือเป้าหมายทางด้านความรู้นะคะต้องการให้นักเรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องเรขาคณิตนะคะเราก็จะมีการทดสอบก่อนเรียนนะคะโดยใช้แบบทดสอบนะคะแล้วก็มีเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจน นะคะอันที่สองประเมินด้วย การตรวจ นะคะใบกิจกรรมซึ่งมีเครื่องมือคือแบบประเมินที่เราจะต้องมาสร้างรูบริกการประเมินไว้นะคะ แล้วก็เกณฑ์การประเมินที่ชัดเจน ต่อไปทักษะกระบวนการที่เราได้กล่าวถึงนะคะในตัว P หรือตัวศิลป์นะคะเราก็ต้องใช้เครื่องมือนะคะอย่างตอนนี้ก็ใช้แบบสังเกตการใช้ทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ซึ่งสร้างรูบริกของแบบสังเกตไว้นะคะแล้วก็เกณฑ์การประเมินไว้ ด้านที่4นะคะวัดคุณลักษณะของผู้เรียนนะคะเราก็มีแบบสังเกต พฤติกรรมกลุ่มของผู้เรียนแล้วก็มีเกณฑ์นะคะ เพิ่มเติมสมรรถนะและก็คุณลักษณะเราก็มีแบบประเมินสมรรถนะแบบประเมินคุณลักษณะและมีเกณฑ์ที่ชัดเจนนะคะแบบนี้ก็จะทำให้เห็นว่าการเขียนแผนของเรานะคะมี O มี L มี E เป้าหมายการจัดการเรียนรู้และการประเมินที่สอดคล้องกันมีหลักฐานเชิงประจักษ์สามารถ ดูได้นะคะ สื่อการเรียนรู้ในคาบนี้นะคะก็มีชุดกิจกรรมมีสื่อนำเสนอ PowerPoint นะคะมีหนังสือเรียนมีสื่อรูปธรรมที่เป็นรูปทรง3มิตินะคะแล้วก็สมุดบันทึกความรู้ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของแผนที่บูรณาการหลัก พระพุทธศาสนาคือหลักไตรสิกขาลงไปในแผนนะคะ มีหลักฐานการส่งแผนนะคะให้กับ ฝ่ายวิชาการและผู้อำนวยการได้ ลงนามได้ตรวจสอบนะคะ หลังจากสอนเสร็จก็มีบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้นะคะ ด้านความรู้ด้านทักษะด้านคุณลักษณะสมรรถนะและ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เราเขียนว่าเราจะวัดนะคะเราวัดเขาแล้วผ่านกี่คนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะบรรยากาศชั้นเรียนเป็นยังไงปัญหาอุปสรรคคืออะไรแล้วก็ข้อเสนอแนะที่จะปรับปรุงในขั้นต่อไปนะคะ หลักไตรสิกขาอยู่ยังไงในชั้นเรียนนะคะเราก็ได้วิเคราะห์หลักไตรสิกขาในชั้นเรียนนะคะโดยครูก็ วิเคราะห์จากการสังเกต พฤติกรรมของนักเรียนในชั้นเรียนนะคะว่าศีลเกิดยังไงสมาธิเกิดยังไงปัญญาเกิดยังไงบ้างนะคะวิชาความรู้ที่ใช้คุณธรรมที่ใช้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปสู่สมดุล4มิติ นะคะ มีคำถามต่อมาว่า สอนจริงหรือเปล่านะคะเราก็ต้องเก็บภาพของการสอนมาเพื่อเป็นหลักฐานนะคะว่าขั้นศีลสิกขาคุณครูได้นำสื่อรูปธรรมแจกใบงานพูดคุยนะคะ ถึงจุด ประสงค์การจัดการเรียนรู้นะคะแล้วก็ อธิบายกติกามารยาทนะคะซึ่งเป็นขั้นศีลสิกขาของเรานะคะ ขั้นสมาธิสิกขานะคะอันนี้ก็จะมุ่งที่กระบวนการจัดการเรียนรู้โดยนักเรียนเป็นผู้จัดกระทำนะคะเรียนรู้อภิปรายกลุ่มนะคะโดยครูเป็นผู้ กระตุ้นนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวก และในขั้นสุดท้ายปัญญาสิกขานะคะเราก็จะให้นักเรียนได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะแต่ละกลุ่มคุณครูก็เพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนยัง มีความเข้าใจที่ไม่ตรงประเด็นนะคะหรือว่าอาจจะขาดส่วนนี้ไปจากทุกกลุ่มที่นำเสนอนะคะ แล้วก็มีการตรวจ ชิ้นงานของนักเรียนที่แสดงถึง ปัญญาสิกขาของนักเรียนนะคะ ตามเกณฑ์ที่เราได้สร้างรูบริกไว้นะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการหลัก พระพุทธศาสนาลงสู่แผนรายวิชาคณิตศาสตร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอนะคะ ตัวอย่างของแผนบูรณาการหลักพระพุทธศาสนา ในรายวิชาคณิตศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้ผู้ที่สนใจสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็ สร้างสรรค์นะคะแผนการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาลงสู่ชั้นเรียนนะคะ ให้สำเร็จต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ